สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้นะครับมื้อนี้บาวาที่พี่น้องอ่ามาอ่าเยี่ยมพี่ต้นอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พี่ต้นว่ามีของดีนะครับเห็นแต่ท้ายพี่น้องนี่ก็รู้สึกว่าชื่นใจแล้วครับพี่น้องนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ผู้ชอบเลี้ยงงัวด้วยครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งอเมริกันบรามันเลือดร้อยครับพี่น้องนะครับผมมีงัวสาวให้พี่น้องให้ได้รับชมในคลิปนี้นะครับมีจักโตอย่าลืมกดอ่านะครับติดตามไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็ติดตามจนจบคลิปเลยพี่น้องมื้อนี้อ่าสวยๆเลยนะครับเลือดร้อยเกรดพรีเมียมแต่ราคานี่ผมบอกเลยว่าอ่านะครับผมแทบเป็นราคาลูกผสมก็ว่าได้ครับพี่น้องวันนี้มาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาใครอยากเลี้ยงเลือดร้อยนะครับเบิ่งจนจบทุกตัวได้พี่น้องหามีตัวถือใจอ่าพ่อได้แบ่งน้ำเพลินไปเลี้ยงครับพี่น้องเดี๋ยวพูดจาทักทายกับเจ้าของคอเจ้าของฟาร์มอ่าให้เพื่อนแนะนำตัวนะครับฝากรายละเอียดต่างๆไว้ก่อนชมอ่างัวเพิ่นแต่ละตัวก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมวัวสาวนะครับ แล้วก็วัวหย่านมนะครับ เราจะมีกันสองคลิป จะมีคลิปวัวท้องกับวัวแม่ลูกด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่ตั้งอยู่บ้านหนองไม้ตาย ตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมือง จังหวัดยโสครับ
ครับผมมีรถส่งทุกตัวนะครับ
ทุกตัวครับ
ใกล้ๆเราส่งให้หมด
ส่งให้หมดครับ
อ่านะครับรายละเอียดต่างๆนะครับผมอ่าจดไว้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ในคลิปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเบิ้งตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นจัดทาสวยๆนะครับให้พี่น้องเขาได้ชมก่อนครับผมมาดูตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกนี่พี่ต้นบอกว่าตัวนี้นี่ถือว่าเป็นอ่าตัวเอกอีกตัวหนึ่ง
ครับ ตัวเอกครับตัวตัวรักเลยครับตัวนี้
นะครับผมพี่ต้นบอกว่าเขาเป็นวัวที่ถูกใจ
ใช่ครับเพราะว่า
นะครับก็เลย
พ่อเขาได้สามแกนแชมป์
พ่อได้สามแกนแชมป์
ใช่ครับ
อ่าก็เลยหยิบมาฝากนะครับ เอฟ ซี นะครับผมตัวนี้เป็นวัวนะครับสาวน้อยอายุกี่เดือนนะครับพี่ต้น
ตัวนี้ได้หกเดือนครับ
หกเดือนครับพี่น้อง
เป็นลูกของเจ้าเบนซ์
นะครับ ผมอยากจะอ่านะครับให้ดูของส่วนของลำตัวของเขานะครับสมมุติดีนะพี่ต้นเนาะ
smooth มากครับ
อ่านะครับตัวจริงนะครับอยากให้ภาพมาเบิ้งครับพี่น้องดูเส้นหลัง นะครับเบิ้งโค่นหางสุดเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้อ่านะครับเป็นลูกสาวของพ่อไหนนะครับที่ว่าแกนแชมป์
เจ้าเบนซ์สี่หกห้าทับหนึ่ง
เจ้าเบนซ์สี่หกห้าทับหนึ่งพ่อเขาเป็นสาย
อ่า เป็นเป็นสายเอ่อ จำไม่ได้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวผมดูให้
อ่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูอ่าแม่เป็นสายไหนนะครับพี่ต้น
แม่แม่แม่ของตัวนี้ป่ะครับ
ครับ
แม่เขาเป็น เจ ดี เอช ครับแมนโซ่
อ่าแม่เป็น เจ ดี เอช Manso ก็คือตัวเนี้ยเป็นสาย เจ ดี เอช Manso แม่เขานะครับพ่อเขาคือเจ้าเบนซ์
เจ้าเบนซ์
ของ เอช พี Farm
เอช พี Farm ครับ
แกะสามแกรนแชมป์นะครับผมสามแกรนแชมป์ด้วยครับพี่น้องเจ้าเบนซ์ เอช พี Farm ตอนนี้ก็เห็นว่าเอาเข้าไปศูนย์ที่จะทำน้ำเชื้อเนาะ
ใช่ครับ
นะครับสำหรับคนที่ ติดตามผลงานก็จะรู้ชื่อกันดีครับเจ้าเบนซ์ในสนามประกวดนะครับ อ่านะครับ เจ้าเบนซ์อ่าเป็นสายนะครับ อ่าลิซซี่ใช่ไหมครับอ่า
อ่าลิซี่
ลิซซี
ลิซี่ลิส
อ่าลิซซี่ลิสสี่ห้าห้าหก
สี่ สี่หกห้าสี่หกห้าทับหนึ่ง
สี่หกห้าทับหนึ่งนะครับอ่าเจ้าเบนซ์นะครับนี่คือพ่อของเขาเบิ้งครับการทรงลูกนะครับผมเอาไปหาอ่านะครับเลือดร้อยโครงสร้างดีๆพันธุกรรมดีๆ
ครับ
อ่าแม่เป็น จี ดี เอช นะครับพ่อคือคือเป็นเจ้าเบนซ์ของ เอช พี Farm ถือว่าส่งลูกดีครับตัวนี้ราคาเปิดไว้เท่าไหร่นะพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพันครับ
แปดหมื่นเก้าพันกับเลือดร้อยพันธุกรรมขนาดนี้ครับพี่น้องอันนี้คือเกรดสามารถเดินสนามประกวดได้แน่นอนนะครับ
เนี่ยครับว่าจะไปทำประกวดนะครับทีแรก
อ่า สำหรับผมที่เข้าสนามประกวดบ่อยๆนะครับเห็นตัวนี้แล้วมองเลยว่านะครับสามารถเอาเข้าไปแข่งไปสู้ในสนามได้สบายๆนะครับอันนี้เขาเพิ่งหกเดือนนะครับเพิ่งหกเดือนนะครับยังสามารถเติมได้อีกเยอะนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับใช่เดี๋ยวอยู่กับผมอีกสักสองเดือนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยครับ
อ่ายัง พี่น้องผม สิ่งที่ผมชอบคือตรงนี้ครับ ไล่จากช่วงท้ายมานี่ครับ
ครับ
มาเส้นหลัง มาตะหนอกช่วงวงคอที่สวยนะครับ วงคอสวยยืนยกสวยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็
ชีสงามมาก
ชีตนี่ครับสวยข้อขาหน้าขาหลังนะครับเจ็ดหมื่นกับอีก
แปดหมื่นเก้าครับ
อ๋อแปดหมื่นกับอีก
เก้าพันบาท
เก้าพัน บาทต่อรองได้นะครับใครที่สนใจแล้วพี่น้องรายละเอียดคืนให้อยากให้ได้ของดีงามภาพมาเบื้องแล้วครับพี่น้องนะครับผมในเกรดบ่หอดแสนถึงกันมาบ่หอดแสนพี่น้องได้เงื้อง่วงามขนาดนี้แล้วได้เลือดร้อยด้วยส่งจดเรียบร้อยเดี๋ยวใบเพชรมานะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับใบเพชรกำลังมาแล้วครับ
อ้าวใครที่สนใจครับพี่น้องตัวแรกผ่านไปนะครับเอาเดี๋ยวตัวต่อไปครับพี่น้องมีทุกราคาให้เลือกนะครับแล้วแต่งบประมาณของท่านแต่สิ่งที่ผมจะพูดให้ฟังก็คือในเรื่องของพันธุกรรมเพราะเรามาดูที่เลือดร้อยเรามาดูที่เรื่องของพันธุกรรมเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผมอ่ะครับผมมาดูตัวที่สองนะครับตัวนี้ตัวที่สองเป็นวัวสาวเหมือนกันอายุกี่เดือนนะพี่ต้น
ตัวนี้ได้เจ็ดเดือนครับเจ็ดจะเข้าแปดเดือน
เจ็ดเดือน นะครับเจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนอ่าสำหรับพันธุกรรมของเขานะครับตัวนี้อ่านะครับอายุเจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนเป็นสายอ่านะครับพ่อเขาเป็นลอนโคห้าสามเก้าครับสายออโตแมนโซห้าหนึ่งแปดทับสี่นะครับเอา
ลอนโซ่ห้าสามเก้า
แม่ของเขาเป็นสายสตีมโบ๊ทนะครับเจ็ดเจ็ดสี่นะครับตัวนี้ ได้ความยาวนะครับใครที่ชอบวัวสไตล์สันยาวๆนะครับเบิ้งครับพี่น้อง
ใช่ครับ ขาใหญ่ๆ
สุดโค้งเลยครับพี่น้องนะครับกระดูกใหญ่นะครับตัวนี้เป็นกระดูกใหญ่ชีสสวยนะครับกลุ่มนี้ส่วนสูงนี่แต่ร้อยสามสิบทุกตัวนะครับผมวัวสาวตัวเมื่อกี้ก็ร้อยสามสิบนะครับตัวนี้มาโครงสร้างดีเลยนะครับใครที่สนใจตัวนี้เปิดไว้ที่ไหนแล้วพี่ต้น
ใช่ครับร้อยสามสิบบวก เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับตัวเมื่อกี้แปดสิบเก้ายกคู่ไปก็ได้
ใช่
ราคามาต่อรองเอาอยากจะได้คู่อยากจะเลี้ยงเลือดร้อยนะครับเอาไปเริ่มเลี้ยงตั้งแต่วัวสาวราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ได้เลือดร้อยพร้อมใบเพชรดีกรีนะครับใบเพชรดีกรีมาเรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกสาวรอนโคห้า สามเก้า แม่เป็น Steamboat เจ็ดเจ็ดสี่ นะครับผมสำหรับตัวนี้ใครที่สนใจโทรมาเลยรายละเอียดขึ้นให้เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปดูตัวที่สามนะครับขยับอายุขึ้นมาอีกอ่านะครับตัวที่สามนะครับไล่ไปจนถึงตัวสุดท้ายเป็นวัวสาวใกล้ผสมนะครับไม่เกินสามเดือนสี่เดือนได้ผสมกลุ่มนั้นอ่าไม่ต้องอ่านะครับใช้เวลาแต่ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ ครับแล้วก็มีผสมไว้ให้แล้วด้วยครับ
นะครับ อ่าแล้วก็มีตัวที่ผสมให้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวดูรันกันยาวๆเลยนะครับสำหรับวัวสาวสวยๆนะครับใครที่สนใจนะครับมีทุกรูปแบบครับในคลิปนี้เดี๋ยวไปดูครับผมตัวต่อไป
ครับ
เอาครับเดี๋ยวมาดูโคโรนาเรสนะครับผมโคโรนาเรสครับตัวนี้ถือว่าเป็นอ่าวัวที่มี frame สไตล์ modern นะครับผมอ่าบ้านเฮาเอิญเห็นวัวโมเรโนครับพี่น้องเบิ้งในคลิปในยังในสนามประกวดหรือที่มีการนำเข้ามาในต่างประเทศนี่ครับสไตล์โมเรโนเลยนะครับก็คือเขามีความลึกนะครับความลึกมีเนื้อที่เยอะนะครับผมอ่าถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเป็นอ่านเฮาเอิญส่งกระดูกหมูนะครับกระดูกหมูแต่ว่าสิ่งที่เฮาได้ก็คือหนึ่งครับ
ทรงโมเรโน่ ใช่ครับ
เขาเป็นแม่พันธุ์ที่ในอนาคตจะส่งลูกสไตล์นี้เลยนะครับผมเนื้อเยอะๆนะครับตูดใหญ่ๆการเลี้ยงวัวนะครับเราก็มองถึงเรื่องการส่งพันธุกรรมที่ผลิตเนื้อได้เยอะๆนะครับผมเอาเขาเป็นลูกของโคโรนาเรสนะครับผมหนึ่งเจ็ดศูนย์สายล่างนะครับผมสายล่างเป็นสายรอฟอร์ดแมนโซ่นะครับผมใหญ่ๆหนาๆเลยตัวนี้อายุกี่เดือนนะพี่ต้น
สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนครับพี่น้องสิบสามเดือนอีกสามถึงสี่เดือนพี่น้องก็ได้จับสัตว์ผสมแล้วครับพี่น้องผสมใส่ปีใหม่นี่แหละครับพี่น้องปีใหม่กุมภานี่นะครับจะเริ่มเป็นสัตว์นะครับผมพี่น้องสามารถจับสัตว์ผสมได้เลยนะครับตัวนี้ลูกสาวโคราเรสเปิดไว้เท่าไหร่นะพี่ต้น
แปดหมื่นเก้าครับ
แปดหมื่นเก้าครับพี่น้องแปดหมื่นเก้านะครับใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยนะครับ
อย่างหนา เป็นแบรนด์ผมเองนะครับตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ
เอาผมเชิญชวนมาเบิ้งตัวจริงครับพี่น้องเบิ้งพัวหางใหญ่ๆถ่ายลึกๆครับพี่น้องนะครับผมถ่ายใหญ่ๆนี่ครับเส้นหลังนี่ว่ามันดีดบรรทัดไปพี่น้องตรงเปี้ยนะครับผมตรงเปี้ยเลยนะครับ สวยๆครับแบบนี้อ่าแปดหมื่นกับอีก เก้าพัน บาทนะครับผมใครที่สนใจชอบวัวสไตล์นี้นะครับผมไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับสไตล์นี้เป็นที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับพี่น้องกำลังเป็นที่นิยมเลยโครงสร้างนี่แต่ละโตนี่จากต้นท่อนพั่มคัดสรรมาให้หลากหลายพี่น้องมักแบบใดมีให้ชมครับเดี๋ยวบางตัวต่อไปกันครับผมนะครับตัวนี้ แปดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับห้าพี่น้องว่าอยากจะได้คู่กันนะครับเอามาผสมไล่ๆเรียกกันนี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาผสมไล่ๆเรียกกันเอาเดินครับผม
แอดดึงมาหน้านี้เลยก็ได้ อ่า
นี่ครับวัวทุกตัวนะครับฝึกจูงให้เรียบร้อยนะครับ
ตัว ตัว ตัวต่อไปนี่นะครับตัวที่สี่เนี่ยเป็นลูกของซัพพลีนร้อยทับแปด
อ่าลูกสาวซัพพลีนร้อยทับแปด
แม่เขาเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้า
อ่าแม่เป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้าตอนนี้เขาอายุกี่เดือนนะพี่ต้น
สิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือนครับพี่น้อง
ดูวัวปีเดียวครับวาที
ตัวเมื่อกี้ก็ว่าคือแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นวัวอ่าเรียกว่าเป็นวัวคนละสไตล์นะพี่ต้นเนาะ
ครับซัพพลีนเนี่ยเป็นลูกของแม็กซิมัสโลโจ้
อ่าซัพพลีนนะครับลูกชายของแม็กซิมัสโลโจคือพ่อของเขานะครับสายล่างเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้านี่ครับใบเพชรดีกรีนะครับตอนนี้อายุสิบสามเดือนนะครับพี่น้อง
สองทับสี่ สิบสองเดือน สิบสองครับวาที
อ่าสิบสองเดือนนะครับ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเนื้อสันโอ้ยพี่น้อง
ยังหนา <laughs> ว่าทีจำไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้
ตะออนซ่อนอีหลีครับพี่น้องนะครับ
อันนี้อยู่กับพี่เล็ก
อันนี้คือสไตล์แดงเข้มโบ๊ทจัดจัดเลยนะครับผมโบ๊ทจัดจัดเลยย้ำอีกรอบหนึ่งสายแม็กซิมัสโลโจนะครับผมถ้าใครจำได้มัดแตงก็ลูกแม็กซิมัสโลโจนะครับตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
เอา
ตัวนี้ท้ายเขาจะสวยท้ายเขาจะกลมมาก
โอ้ครับพี่น้องเบิ้ง เนื้อท้ายกลมดิกเลยนะครับเนื้อท้ายกลมดิกเลยนะครับใครที่สนใจตัวนี้ก็
ครับ
ใกล้จะได้ผสมนะครับผม วัวถ้าเขาสมบูรณ์วัวสาวถ้าเป็นเลือดร้อยนะครับพี่ต้นผสมอยู่ที่กี่เดือนครับปกติ
ผมจะผสมประมาณสิบเก้าเดือน สิบแปด สิบเก้า เดือนนี้ก็เริ่มจับสัตว์ได้ครับ
สิบแปด สิบเก้า เดือนนะพี่ต้นเนาะ อ่าสิบแปด สิบเก้า เดือนเอาสำหรับผู้ที่สนใจเปิดไว้ที่ไหนนะพี่ต้น
เท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลยครับ แปดหมื่นเก้าพัน ครับ
แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอานะครับราคาเท่ากันยกคู่ได้นะพี่ต้นเนาะ
ได้ครับ
เอาเอาอ่านะครับผมอ่าลูกของโคโรนาเรสนะครับก็ แปดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้อ่าลูกของซัพพลีนนะครับแม็กซิมัสโลโจนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับยกคู่ไปเลยอ่าคนละสไตล์คนละแบบนะครับคนที่ดูคลิปจะเห็นเลยนะครับว่ามีความแตกต่างระหว่างตัวเมื่อกี้กับตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ได้ได้โบ๊ทเต็มๆไปด้วยนะครับนี่
นะครับ อ่าได้โบ๊ทเต็มนะครับเนื้อสันนี่ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้ตัวนี้จะหนากว่านะครับช่วงสันตัวนี้เนี่ยหนาเลยครับดู
ใช่ครับหลังเป็นร่องเลยครับ
เทียบกับมือผมพี่น้อง <laughs> ป้าดง่วงยังมาสันครับพี่น้องเบิ้ง แปดหมื่นเก้าพ่อเอาแล้วพี่น้องตะกี้เลือดลอยพี่น้องถือเงินสองแสนเพิ่นกับว่าอยากเว้าน้ำนะครับตอนนี้แปดหมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับผมเอาไปเลี้ยงนี่ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงนี่ยาได้หลายอ่าอย่าตัดทิมอย่าฉีดยาอย่าฉีดยาฆ่าครับพี่น้องง่วอ่านะครับเอาหญ้าแลกเนื้อนะครับผมและแลกอ่าเราได้พันธุกรรมดีๆไปนะครับผมอนาคตผมบอกเลยว่าตราบใดที่เรายังบริโภคเนื้อนะครับวัวที่ผลิตให้เนื้อเยอะก็ยังขายได้
อย่างสวย
นะครับผมแต่วันนี้เรามาดูที่เรื่องของพันธุกรรมนะครับต้นน้ำดีน้ำก็ดีนะครับมีคุณภาพนะครับดูตัวต่อไปนะครับผม
ตัวที่ห้า
เอา ตัวที่ห้าครับพี่น้อง
ตัวที่ห้านี่
นะครับตัวที่ห้านะครับ
ชื่อว่าเจ้าออร่านะครับตัวนี้
เอาพี่น้องเบิ้งคุณนะ ตัวต่อไปน้องออร่า
ครับตัวนี้ใบเพชรยังไม่ทันมานะครับ
อ่าลูกสาวของ
อ่า พาสโกโพเลตแปดทับเก้าครับตัวนี้
อ่าเป็นลูกของโพเลตแปดทับเก้า
ครับ
อ่านะครับ
ใบเพชรแม่เขาอ่ายังไม่ได้ส่งมา
อ่าเป็นลูกของแปดทับเก้านะครับลูกสาวแปดทับเก้า อ่าเป็นวัวอ่าโพหัวโล้นธรรมชาตินะครับก็คือเขาไม่มีเขาตั้งแต่กำเนิดนะครับผม
ใช่ครับ
ดูครับ อ่าสำหรับคนที่อ่าไม่อยากได้วัวที่มีเขาไม่อยากจะจ้างหมอมาทำเขาสงสารวัวเอาแม่พันธุ์ที่เป็นหัวโล้นธรรมชาติไปเลี้ยงนะครับก็คือเขาเป็นวัวโพก็คือวัวไม่มีเขาตั้งแต่กำเนิดนะครับพันธุกรรมของเขาถ้าเราผสมวัวโพก็คือไม่มีเขาเลยตั้งแต่กำเนิดครับนะครับตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วพี่ต้น
ไม่มีเขาครับ นี่สวยครับตัวนี้ ตัวนี้ได้สิบสี่จะเข้าสิบห้าเดือนครับ
สิบสี่จะเข้าสิบห้าเดือนนะครับผม
ตัวนี้จะได้ความลึกเหลี่ยมเป็นกล่องนะครับตัวนี้
อ่านะครับผม อ่าลำตัวอ่าถ้าเป็นภาษาวัวเขาจะเรียกเป็นกล่องไม้ขีดนะครับผม
ครับ
นี่ครับผมสวยๆเลยราคาหน่อยครับพี่ต้นตัวนี้เปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
เจ็ด หมื่นเก้าครับผมพอฟังราคาเลือดร้อยที่ราคาต่ำแสนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอ่านะครับผมอยากจะได้ไปเลี้ยงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้แพงเหมือนสมัยที่เรา
ใช่ครับ
ติดตามในสนามประกวดเนาะ
แน่น
เอาช่วงนี้เก็บกับพ่อเก็บด้วยครับพี่น้องนะครับผม
น่าเลี้ยงครับดีกว่าเลี้ยงลูกผสมครับตอนนี้
อ่าราคาขยับขึ้นอ่าได้อ่าถึงเราไม่ได้ขายเขาลูกเขาก็ยังสามารถที่จะแบ่งต่อเป็นพันธุกรรมได้
ใช่ครับ จะเป็นตัวผู้ออกมาก็สามารถจดเป็นเลือดร้อยครับจะไม่เหมือนลูกผสมที่เป็นตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงตอนนี้คนหาเยอะด้วย
นะครับ ครับผม เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้ ถ้าไม่ทำน้ำเชื้อพ่อพันธุ์คุมฝูงยังได้มันดีกว่าเราเอาลูกผสมไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงเพราะว่าเราได้เลือดร้อยพันธุกรรมดีเกษตรกรที่เขาต่อเนื่องเราไปก็ได้นะครับหรือแม่นี้ก็ยังให้ลูกที่เป็นตัวเมีย
ใช่
พันธุกรรมเขาก็แบ่งออกไปเรื่อยๆสำหรับคนที่อยากเลี้ยงวัวนะครับคนที่อยากเลี้ยงวัวสามารถที่จะเก็บได้เลยช่วงนี้นะครับเลือดร้อยนะครับเกรดราคาลูกผสมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ดูครับดูยืน
ผมแนะนำครับผมเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับเอาขยับมาเป็นอ่านะครับตัวนี้
ครับ ตัวนั้นตัวนั้นจะเป็นวัวผสมแล้วนะครับตัวนี้ผสมให้แล้ว
นะครับ อ่า อ่าผสมให้เรียบร้อยก็คือรอตรวจท้อง
ตัว ใช่ครับ
รอตรวจท้องนะครับ
เพิ่งผ่านรูปไอ้ผ่าน เพิ่งเพิ่งจะผ่านผ่านรอบไปครับตัวนี้
นี่ครับ อ่าวัวสาวผสมผ่านรอบนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกลูฟัสสามสามสาม
อ่าลูกสาวลูฟัสสามสามสามนะครับผมสายล่างเป็น
นะครับ แม่เป็นบีบีบอนสัน
อ่าบีบีบอนสันนะครับใบเพชรสวยมากครับตัวนี้ใบเพชรสวยมากใบเพชรเต็มเลยนะครับใบเพชรเต็ม
สวยมากครับตัวก็สวยตัววัวก็สวย
นะครับตัวนี้ เอานะครับสายบน ฟอร์ตินอส สามสามสามสายล่างเป็นบีบีบอนสันนะครับผมตัวนี้ผสมกับพ่อไหนเวลาพี่ต้น
ตัวนี้ผสมไว้กับล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งแยกเพศครับ
อ่าล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับสายเอลโมแมนโซสามศูนย์เก้าครับล็อกกี้อัลเมอร์นะครับผมตัวนี้อ่าเป็นวัวสไตล์ modern เหมือนกันกับโคโรนาเรสนะครับก็คือเป็นวัวสไตล์เดียวกันเลยต่างกันแค่เรื่องสีเรื่องเหลี่ยมตัวเม็ดสีเรื่องท้ายครับดูครับ
ใช่ครับ ใช่
นี่ครับเลือดลอยเบื้องตูดเลือดลอยครับถ้าเทียบกับลูกผสมนี่ผมว่าอ่ามาดีกว่าหลายครับพี่น้องมาดีกว่าหลายฉะนั้นแม่บอกเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
แต่ความคิดผมนะครับ
เนื้อตูดที่ออกนะครับ
ไม่ต้องเลี้ยงใหญ่มากประมาณนี้ผมว่าแล้วว่าเลี้ยงง่าย
ครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเทรนที่นิยม
ใหญ่เร็ว ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าในกระแสเศรษฐกิจแบบนี้วัวที่เลี้ยงง่ายโตไว นะครับได้ผลผลิตเร็ว
ใช่ครับ
นะครับพอลูกออกมาลูกเขาก็นะครับโตเร็วนะครับเนื้อมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับเนื้อมาเต็มไม่เหมือนวัวโครงใหญ่นะครับจะเนื้อมาตอนอายุน่าจะปีกว่าเลยพี่ต้นเนาะ
ครับ ใช่
นะครับสำหรับตัวนี้
ตัวนี้อายุเขาได้ยี่สิบเดือน
เอา อ่านะครับผมสไตล์อ่างัวต่างประเทศเพื่อนจะเลี้ยงสไตล์นี้แหละครับตอนนี้เพราะว่าอ่านะครับบ่ทันต่อการบริโภคฉะนั้น โครงสร้างนะครับที่เป็นลักษณะของช่วงเนื้อสันที่ยาวนะพี่ต้นเนาะ
ใช่
เนื้อสันที่ยาว
ดูครับเส้นหลังที่เหยียดตรง
เอาตัวนี้เอาไปลุ้นเอานะครับพับให้เรียบร้อยครับสวยๆจากต้นทอนฟาร์ม
แนทยกคอขึ้นนิดเดียวนี่ดูสวยๆครับ
เอา โอ้ยครับ
สวยจริงครับตัวนี้
ราคาหน่อยครับพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ที่ราคา
สวยๆ
แปดหมื่นเก้าพัน ครับ
แปดหมื่นเก้า
ผสมให้แล้วด้วยนะครับ
ผสมให้เรียบร้อยนะครับแปดหมื่นเก้าผสมให้เรียบร้อยครับพี่น้องบ่แบบนี้จะเอาแบบใดนะครับผมใส่ล็อกกี้เอาเมอร์สามเก้าหนึ่งผ่านรอบหรือยังพี่ต้น
อ่าผ่านรอบวันที่ที่แปดนะแนทเนาะที่แปดนี้ครับผ่านรอบ
อ่า ผ่านรอบวันที่แปดนี้นะครับใครที่สนใจ แปดหมื่นเก้าพัน บาทก็ยังไม่ถึงแสนอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับ
ไม่ถึงครับ ไม่ถึงสักตัวครับอันนี้เปิดกันแบบ
ท่านที่อยากได้นะครับวันนี้ในคลิปไม่ถึงแสนสักตัว
ใช่ครับเอาให้เอาไปแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
โอ้โห ครับพี่น้องครับพี่น้อง นะครับเลือดลอยมาถึงแสนเลยครับพี่น้องเลือดลอยมาถึงแสนมือนี้นะครับผมเอาดูตัวต่อไปนะครับผมเอาเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง
ข้าวว่าใกล้จะเกี่ยวแล้ว ครับ
นะครับผมชอบตัวใดมักตัวใดนะครับเบิ่งจากสองรอบก่อนตัดสินใจก็ได้นะครับบ่จูใจขับรถมาที่ต้นฮ้อนฟาร์ม
ใช่ครับ
มาเบิ่งฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นเลยก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับเอาใจสายโครงสร้างใหญ่นะพี่ต้นเนาะ
ตัว ตัวต่อไปนั้นจะ ใช่ครับเอาความสูง
เดี๋ยวจะว่าวันนี้เราไม่มีวัวใหญ่ๆมาให้ชม
เอา เอช เค มาให้ดูบ้างครับ
เอาตัวนี้นะครับเป็นสาย
เอช เค อเมริกาสองแปดศูนย์
อ่านะครับเอช เค อเมริกาสองแปดศูนย์นะครับผมสายล่างเป็น X-ray แปดสองห้านะครับผมตัวนี้อเมริกาสองแปดศูนย์นะครับโครงสร้างใหญ่สูงต้องมีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแน่นอนนะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ผสมมาแล้วด้วยนะครับวาที
เอามักสไตล์
ตัวนี้
เอช เค
ผสมไว้กับล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งแยกเพศผ่านรอบวันที่แปดเหมือนกันครับ
อ่านะครับผสมล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับหางลามลึกครับนี่ครับสำหรับเอาใจสายโครงสร้างใหญ่นะครับผู้มักสไตล์ modern ก็มีสำหรับคนที่ชอบสไตล์โครงสร้างใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกตัวนี้เป็นวัวสาวเอาไปลุ้นท้องนะครับนะครับผมใครที่สนใจนะครับ อเมริกาสองแปดศูนย์ก็ธรรมดาครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ที่ให้ลูกคักแล้วนะครับตัวนี้ ให้ลูกดีขนาดนี้นะครับลูกหลานของเขานี่นะครับเอาไปต่อยอดเอาครับพี่น้องใส่ ล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งไว้
ครับ
นะครับผ่านรอบวันที่แปด
คนจูงนี่คนจูงนี่ร้อยแปดสิบกว่านะครับนี่
นี่ครับพี่น้องเบิ้ง
ดูวัวครับ
สูงยกหัวแล้วนี่สูงพอๆกับคนจูงเลย
ครับ
นะครับเปิดไว้เท่าไหร่นะพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับก่อนที่ตัดสินใจไปเอาลูกผสมให้หันมาเบิ้งเลือดลอยก็นะครับพี่น้องเลือดลอยเจ็ดหมื่นก็พี่เก้าพันบาท
ผสมให้พร้อมแล้วนะครับ
นะครับผม ผสมให้แล้วครับพี่น้องตอนนี้นะครับไผกับว่าไผนะครับผมตอนนี้อ่านะครับของดีแบบนี้นะครับผมงบประมาณถึงอยากให้เอาไปจักโตสองโตไปอยู่เป็นหมู่กันหรือเอาไปหลายโตไปสั่งฝูงเลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับผมย่างเข้าตลาดก็เห็นลูกผสมตะกี้แพงๆพี่น้องก็ยังสู่นี่เลือดลอยครับพี่น้องนะครับตะกี้ว่าอยากกล้าไปแตะของเพิ่นเพราะว่ามันแพงนะครับผมตอนนี้พ่อเอาครับพี่น้องแปดอ่าเจ็ดหมื่นเก้าเนาะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
ให้ฝ่าวโทษมากครับพี่น้องนะครับไปสนใจอยากจะได้นะครับผมเอาดูตัวตัวไปนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะพี่ต้นเนาะ
ตัวสุดท้ายครับตัวท้าย
ตัวสุดท้ายในคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ตัวท้าย ตัวท้ายนี่ผสมไว้กับออกฟอร์ดแยกเพศผ่านรอบไปแล้วนะครับ
อ่านะครับผมไผ่มักออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกของอินเทนชั่นเนาะ
อินเทนชั่นสี่สามห้าอ้อวาทีจำได้เลยครับตัวนี้ตั้งแต่เล็กๆ
อ่า ลูกสาวอินเทนชั่นสี่สามห้าอ่านะครับผสมออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่
ครับสี่แยกเพศ
อ่าทับสี่แยกเพศนะครับ
นะเพราะ
ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อนอกใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับ
อ่าออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่อันนี้น้ำเชื้อนอกนะครับไม่ใช่น้ำเชื้อที่รีด
ใช่
อ่าที่เมืองไทย
แปดพันกว่าครับ
อ่า แปดพัน กว่าบาทนะครับผมตัวนี้เอาตัวเขาเองเป็น Intention สี่สามห้านะครับสาย เจ ดี เอช Impression นะครับผม เอานะครับสายล่างเป็นสายอ่านะครับ Bravo นะครับหนึ่งทับศูนย์เก้านะครับตัวนี้ก็คือ อ่านะครับสายวัวแดงเลยนะครับวัวแดงเลย ตอนนี้เขาผสมออกฟอร์โรโจหกศูนย์สี่แยกเพศ
ครับ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผ่านรอบไปยังพี่ต้น
ครับ ผ่านไปเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับ
ผ่านรอบวันที่ สี่ ที่ผ่านมาส่วนสูงเขานี่ต้องมี หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
เนื้อเยอะๆนะครับ ดูนะครับโครงสร้างขาหน้าขาหลังครับพี่น้อง
โบ๊ทเต็มเต็มครับ
เอาตัวนี้แดงเข้มโบ๊ทจัดนะครับ ผ่านรอบเรียบร้อยเอาไปลุ้นนะครับผมเปิดไว้ที่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ
เก้าหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทราคาต่อรองได้นะครับผมเก้าสิบเก้า
ได้ครับ
ครับพี่น้อง
ไม่ถึงแสนสักตัวครับคลิปนี้
Intention สี่สามห้า ไม่ถึงแสนสักตัววัววันนี้คลิปนี้นะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมก็ยังมีวัว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บวกนะครับส่วนสูงนะครับผมใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องจากต้นท่อนฟาร์มสวยงามแบบนี้ราคาโดนใจครับมีคอกนี่เพิ่นกล้าให้ครับพี่น้องยังต่อรองได้อีกหลายสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องที่เบิ้งจนจบคลิปนะครับผู้ใดเบิ้งแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับพี่น้อง อ่านะครับอยากให้อ่านะครับวงการงัวเฮากลับมาคือคักคือเก่านะครับผมราคาช่วงนี้ผู้ใดเก็บไว้นะครับผมอ่าทำมือมันกลับมาคึกคักพี่น้องสิเห็นแน่นอนครับกำไรนะครับผมแม่นพี่น้องเลี้ยงไว้กำไรทางใจก็มีนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่าคนที่ดูครับพี่น้องเบิ้งสวยๆแบบนี้นะครับอ่าผู้มักเลี้ยงงัวนี่คือเป็นกำไรทางจิตใจด้วยส่วนหนึ่งครับพี่น้อง อ่าหลายคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับผมก็เป็นกำไรทางใจอ่าเลี้ยงงัวคือกันครับพี่น้องนะครับเห็นหญ้าอยู่หน้าอยู่ทงอยู่สวนหลายๆนะครับผมอ่านะครับอยากเลี้ยงเลือดผสมหรือเลี้ยงเลือดลอยก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เลือดลอยราคาพ่อจับต้องได้ก็อยากเชิญชวนพี่น้องมาสำหรับ อี พี นี้ก็พามาเบิ่งงามแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากไว้ต้นทอนฟาร์มนะครับเอานะครับถ่ายคลิป ย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับพี่ต้น ห้า เอฟ ซี เฮาเบิ่งแล้วช่วงต้นคลิปจดบ่ทันแต่ว่าอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเบอร์โทรนะครับพี่ต้น
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับอยากเห็นรูปวัวก่อนก็เดี๋ยวผมส่งให้นะครับแล้วก็ฝาก
ครับผม
Facebook ผมไว้ด้วยนะครับต้นทุนไอ้ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผมเอาฝากไว้ครับพี่น้องนะครับผมรายละเอียดต่างๆขึ้นให้เรียบร้อยมักสนใจรถส่งฮอดนาคอกนาฟาร์มแบบ วี ไอ พี จากร้านพี่น้องประจำนี้แหละครับผมขอบคุณพี่ต้นครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ